ธรรมะสวัสดี ทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันที่ 14 ประจำปี 2569 เมื่อใจสงบทุกปัญหาก็เหมือนเงาที่จางหายไปในแสงแห่งสติ ขอให้เช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นของความเบิกบานและปัญญา สวัสดีวันใหม่แห่งแสงธรรม พื้นดวงและพลังชีวิตของผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีพลังแห่งสติปัญญาและการสื่อสาร เป็นนักคิด นักพูดและนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม ปี 2569 นี้ ดาวแห่งความรู้จะเปลี่ยนแปลงจะส่งผลอย่างแรง เป็นปีที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้งในชีวิต การงานและความสัมพันธ์ การงานเด่นในเรื่องการเจรจา สื่อสารและการสร้างสรรค์ มีโอกาสขยายงานหรือเริ่มโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ความรู้หรือการสอน ช่วงต้นปีอาจมีการปรับตัว แต่ครึ่งหลังของปีจะเห็นความสำเร็จชัดเจน ระวังเพียงความลังเลและการคิดมากเกินไป อย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดความก้าวหน้า การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายได้หลายทาง โดยเฉพาะงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือการพูด แต่ต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยจากอารมณ์และการตัดสินใจเร็ว ให้บริหารอย่างมีสติไม่จำเป็นต้องรีบใช้จ่ายเพื่อความพอใจชั่วคราว ความรักของคนที่เกิดวันที่ 14 มักเกิดจากการพูดคุยและความเข้าใจ ปีนี้เหมาะกับการปรับความสัมพันธ์ด้วยการเปิดใจ คนโสดอาจพบคนที่มีคลื่นจิตตรงกันผ่านการทำงานหรือออนไลน์ เสริมพลังประจำปี 2569 1. สวดบทมงคลสูตรหรือพรหมวิหาร 4 เพื่อเสริมปัญญาและเมตตา 2. ทำบุญด้วยหนังสือธรรมะหรือสนับสนุนการศึกษาเพื่อหนุนดาวสติปัญญา 3. ใช้สีมงคลฟ้าอ่อนเขียวมิ้นท์หรือขาวเงิน เพื่อดึงพลังแห่งความโปร่งใจและความสมดุล 4. จัดพื้นที่ทำงานให้สะอาดและโปร่งเพื่อเปิดทางพลังใหม่ๆในชีวิต ทุกถ้อยคำที่มาจากใจย่อมสร้างทางแห่งบุญ และทุกการตัดสินใจด้วยสติคือการชนะใจตนเอง ขอให้ในปี 2569 นี้ เป็นปีแห่งความเข้าใจ ความสงบ และความสำเร็จที่งดงามในใจคุณ